มีแต่คนโหยหา มีแต่คนอยากประชันกับข้า แต่ทว่า สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครพรากชีวิตจากข้าได้ และข้าก็พยายามมามากพอแล้ว ที่ต้องออมมือแบบสุดกำลัง ถึงแม้ว่าศัตรูจะตะเกียกตะกาย พยายามสู้สุดชีวิต ตำแหน่งของข้าไม่ได้คว้ามาด้วยเงินตรา ข้าคว้ามาด้วยการปลิดชีพราชัน
Watch it pour as I touch your face. When it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain and I
มีแต่คนโหยหา มีแต่คนอยากประชันกับข้า แต่ทว่า สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครพรากชีวิตจากข้าได้ และข้าก็พยายามมามากพอแล้ว ที่ต้องออมมือแบบสุดกำลัง ถึงแม้ว่าศัตรูจะตะเกียกตะกาย